สบายดีเนาะเอซีพระเดชพระคุณทานสักชึกมาแล้วพี่น้องเอ,อ้ยตอนนี้เนาะเมทามีกับสีล่างถัวยเอ,อ้เย่เนาะอ่ามือเสานี้ครับปั่มใหม่เนาะใหม่ก็ลมทับโมยุม่เนะนี่นาลิ้นกเเฟคนที่ไปซ่อมพี่น้องว่าเมนพใดเดามานะหนึ่งบอลนูนสองเมทาลแฟทสามบอลคูนสีพระเทาจันเดามาพี่น้อง อ่เดา마เราเข้าก็นน้ำไปน้ำกันเนาะถอดในเทเราเห็นปุ๊บเราเนี่ยเราไปจัดการเลยไปเอาไว้น้ำบึงน้ำกันว่าแมนผู้ใดน้าพี่น้องเนาะเดาหนังกันเนาะพี่น้องพี่น้องเนาะเดาซอยกาวหนึ่งเบาคูนสองเบานู่นสามเป็นถ่อแพทสี่เป็นถอจันเดามาเน้าพี่น้องเนาะมีสามลายซื้อรุนเราถึกไปน้ำกันว่าคนที่เป็นฮีโร่คนนั้นแมนผู้ใดกันแท้เนาะ พี่อาสาไปแก้ไขรพ่อน้ำนะพี่น้องนะเดาซอยกันนะพี่น้องนะตอนนี้สักจ๊กตัดดใไซนี่พอ,อยุ่งร้ายพี่น้องมเมทัลเฟตกับเอลฟื้นมือเสานี่เป็นภาพที่ประทับใจล้ายพี่น้องแม่งก็บเบื่อเนาะ นั่นกะเบือกระลายเดาบ้าพี่น้องเดามาสี่ไลน์ซื้อหนึ่งคอมเมนต์เนาะเดามาความแมนผู้ใดหลุนเกมไปดํากนเนาะพี่น้องเนาะหลุนไปดํากันว่าฮีโร่ผู้นั้นจะแมนผู้ใดเนาะหนึ่งบอลนูนสองบอลคูนสามเมทัลแพทสี่พละจันพี่น้องเดามาหลุนเกมไปดํากนเนาะพี่น้องเนาะ กินเกไปนํากันนี่หางลิงมันเทนะเดาไว้กันพี่น้องแทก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 แทแทตุจนมาแป Yeah, yeah. เย้เยนะนะ้พอเท่าจานยชุดยอดชุดยอดเอาพีหนังนะคือพอเท่าอาจารย์เาผีหนังนะพอเท่าพอแล้วเดี๋ยวคอยไปแป้งจับแป้งต้นลุ่มนี่โอเคโอเคโอเคมือนสาวนาี้เราก็ไปหาฟื้นเลยพีหนังเนาะเราไปหาฟื้นมือนสาวนาีค่คอยก็บบุคิดได้ว่าเราสิไปไหน ไปบอกกับคนไปดีใจอะไรพี่น,น้องเนาะหลายคนแนะนำว่าให้ใส่ทอฟี่ีอันนี้เยี่ยมเยี่ยม very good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  อ่าเรื่องท่อพีซีเนาะสักจุกขอ,อสัญญาเนาะถามมือใดพวกเขา,ามีคำตอบชัดเจนเนาะจากาหน่วยงานที่เกี่ยวของเนาะว่าพวกเขาอยู่ไซกันแท้พวกเขาทีมงานบาบุนัมเป็นหัวโป่เนาะพี่น้องเนาะบาสายกี้แก้วเนาะเป็นไอ้ญ่รายการสักจุกเป็นออ้กลางเนาะจะพาจะเฮ็ด ท่อ PVC ให้พวกเขาเนาะพี่น้องเนาะประมาณเกือบ400เมตรเนาะพี่น้องบ่อี่ก็3นี่แหละประมาณนี้แหละเนาะตอนนี้ก็ถึกซ่อมแซมไปเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะเป็นซีมือของตู่จันเนาะเสือนอนกินเนาะพี่น้องเนาะตู่จันนี่คือเสือนอนกินเออมาเบิ่งเห็นเราเป็นอีกสีหลาดได้เราออกงานเลยเนาะ อธิพานมากอขอโทษแทนลุงจันเนาะที่ว่าตอนทำมาไทยตอนได้ก็ถึงกัเพิ่นตอนเพิ่นพักพรเนาะเพราะว่าเรากระเ่าเลยนะพี่น้องเนาะจะต้องเห็นอกเห็นใจเราเนาะชีวิตอยู่ในป่ากระสิเฮ็ดยัง้งนอกจากพักพรน,นะพี่นน้องเนาะฉะนั้นการพักพรมันความต้องการของห่างไกยโดยเฉพาะแมนคนเฒ่าคนแก,นก่นะพี่น้องเนาะพวกเขานั้นบอได้ขี้คานคือจังเฮาคิดเพียงแต่ว่าพวกเขาติดชีวิตแบบฟรีสไตล์นะพี่นน้องเนาะ บ่มีสีวิตบ่มีภาะยังเนะมีแต่หาของอยู่ของกินเนาะมันบ่คือเฮาได้เฮาในยังดาวถดนะพี่น้องเนาะดาวรดดาวเือนเนาะบางคนดาวหดเมียนะพี่น้องเนาะอย่างสักจึกนี่ดาวหดเมียเนาะบ่หยอกเลยฉะนั้นนาที่ละกับภาะของแต่ละคนบ่คือกันนะพี่น้องเนาะในเมืองพวกเขาบ่มีภาะพวกเขากับบ่จํจเป็นต้องดินห่นคือพวกเขาเนะเพียงแต่มีเขากินพวกเขาก็ซุกใจแล้วนะพี่น้องเนาะฉะนั้น สกจิจเสือเสือในถ้าหากว่าพวกเขาหันได้พ่อบุคคลที่สาม,มารถสีชีวิตสองทางใหกระเจ้าได้กระเจ้ากก็พร้อมสีบดำรงชีวิตเพื่อกลุ่มปากลุ่มทองตัวเองนะพี่น้องนะคือน้องยงสลาดน้องยงสลาดเน้น้องยง ยมหับวานองุ่งสลดัดซ้อนซ้อนกอไก่หอดอเฮือนเรียบร้อยเลยถึงแล้วอุ้ยอัน,นี่มันแหงเลยหนึ่งเสียเอาไฟจูดน่ะพีน้องนองะโอ้ยลุกแล้วบังเลยบังเลยลุกเด้อ คลิปนี้เป็นคลิปประทับใจลายเนาะเป็นคลิปที่สักจึกประทับใจลายมองหนึ่งกระเพร่าเติร์ดน,นะพี่น้องเนะาะฝ่าแดดแดดไม่อื่นกระจุได้ละนี่เมทามีกระหลังหลังทัวไเนาะพี่น้องเนาะเมทามีหลังทัวไว้แมลงสีเห็ดของกินแซ่บๆสูตรคนกินบ่าวคุณกำลังไปเอาเอ่อไปเอาหมูปลาเนาะ ยย้ <Yay! S 2> พี่น้อง,องเอาเร็วมาเร็วพี่น้องเอ้ยคอยมาลหรอกคอยมาคอยมา ได้แล้ววะลูกนี่มาเบิ่งวันนี้เราสิแปลงจะไหนเบิ่งซีเมอเราก่อนเรท้าวันนี้นีนะ่น,น,นี่นี่วันน,นี้ลม chắp đây chắp đây khỏi tặng còn con dạ. Ấc à, bùi Ấc à, เอ่หนจัแบอบีเดแบบ้ลูกไปเอาเสียกันบอกฝ่กอาพเพื่ลูกมันเปื้อนน้ำเปื้อนบาอาเพื่อบาเพื่อนุนอนออออน่งข้งก่อากน้นน้ำเปื้อนนี่อาพเพื่อหุ่